กระดูกข้อมือหักหลังผ่าตัดใส่เหล็กรักษาแล้ว ยังมีอาการปวดตึง หรือขยับข้อมือได้ไม่เต็มที่ กด 3 จุดนี้ช่วยให้อาการดีขึ้นได้ครับ จุดแรกนะครับคือจุดบริเวณฝ่ามือเราครับ ให้กดเอานิ้วหัวแม่มือกดจิกไปตรงกลางเลยครับ กดจิก ย้ำๆประมาณ 30 วินาทีเป็นจุดฝังเข็มครับตรงนี้ จุดที่2นะครับคือจุดบริเวณข้างๆข้อมือเราครับ ให้เอานิ้วชี้กับนิ้วโป้งเราครับ กด จิกเข้าไปประมาณ 30 วินาทีนะครับ จุดที่3นะครับคือจุดที่อยู่ห่างจากบริเวณที่หัก เราจะรู้ครับว่าจุดไหนที่มันเจ็บ ให้ห่างจากจุดที่หักมาประมาณ 2 นิ้ว ให้เอานิ้วหัวแม่มือกด ย้ำๆจิกเข้าไปเลยครับ ประมาณ 30 วินาที สิ่งที่หมอพูดมาทั้งหมด 3 จุดนี้ 1 2 และ 3 เนี่ย ให้ทำหลังจากที่เอามือ แขนเราแช่น้ำอุ่นไว้ ประมาณ 5 นาที ให้คลายแล้วก็ขยับข้อมือให้คลายเส้นก่อน ก่อนที่เราจะกด 3 จุดนี้นะครับ จะช่วยทำให้อาการปวดตึงหลังจากกระดูกหักใส่เหล็กแล้วหายได้ครับ